ตอนนี้เรากำลังบันทึกภาพนะคะ เราเที่ยวที่ไหนคะครูแวว
อ่า ไม่รู้
จบเลยค่ะเที่ยวที่ไหนคะ
อะไรวะ
อ๋อ
สวนราชพฤกษ์
ร่มเกล้าค่ะ
ล้มเกล้านะคะ นี่ครูต
มองกล้องหน่อยนะคะ
ู
ว้าว
มองกล้องหน่อยค่ะ
จะงอย
อ้าวถ่ายบันทึกวิดีโอคนถ่ายด้วยนะคะ
ถ่ายมันด้วย
จะงอยจะงอย
โอ้โหตอนนี้นะคะดูวิว
จะงอย
อันนี้ครูตู
ร้อยยังมีคนภาพ
บานเต็มกล้องเลย
สรุปกล้องล่วงครูแวว
สวนราช เออไม่เป็นไร
อันนี้น้องฝ้ายกับครูเจี๊ยบนะคะ
ที่ได้เสื้อใหญ่ถึง
ถ่ายกันเอง
นะมาถ่ายเดี่ยวไหม
บอกรำคาญพวกมัน มันไม่ถ่ายให้
เออ
นี่น้องฝ้าย น้องหวายนะคะ
ขอเขาเข้ามั่งดิ
เออ
คามิกาเซ่
ขอเขาอันนี้เขาเอง
อ้าวคนนี้ล่ะ
กูไม่น่าจับมันเลย
อ้าวคนนี้ใครคะท่านผู้เชี่ยวชาญด้าน
อุ้ยอย่าดังนะคะ เดี๋ยวป้าได้ยินนะคะ
นั่งอยู่ตรงโน้นนะคะ
อ่าค่ะ อาผัดของพี่หน่อยสิคะ
นี่น่ารักเนี่ยแล้ว
ค่ะ
นี่คนไทย
สวยมากๆเย้
ชวนหน่อยเร็ว มาแล้วเร็วลงกลุ่มบ๊ายบาย
ทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
บายบาย โอเค
ทำตาเลย
โอเค
ถึงทุเรศ
คุณแม่ขอร้อง
น้องฝ่าย น้องจะถ่ายวิดีโอได้คน
กดบันทึกแล้วนะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายไม่เป็น
อันนี้เจ้าของกล้อง บอกกูไม่เล่นอะไรเลย
เจ้าของกล้องถ่ายอย่างเดียว
อันนี้วิวนะคะ
จะงอยค่ะเจ้าของกล้อง
ไม่เป็นไรพูดไปเอออามถ่ายไปรอบๆ
มาเที่ยวได้แค่นี้ค่ะสะพาน
ถ่ายอีมาเช้าเนาะ
ขำอะไรคะ บอกด้วยค่ะ
เอาไง
อ๋อ
มาเหลืองนะคะ
รู้ที่มาที่ไป จากกล้อง แวะบ๊ายบายหน่อยค่
แม่
บ๊ายบา
ะ
เกาหลีวะ
บ๊ายบาย
ย ทริปหน้ามาอีกนะคะเกาหลี
เอาไม่เอาละค่ะเข่าเยอะ
สลัดครับ
อ้วกค่ะ
ทริปหน้ามาก็นั่งเครื่องบินมาแล้วกัน
เครื่องบินจะลงตรงไหนนู่นล่ะ
อันนี้คือรายการ
ไปลงเข่านู้น
วิเศษ
ผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยนะคะ
ค่ะนี่คาราแมนนะคะพัชรศรี
คาราแม่
คาราเมลค่ะ
การอะไรอะไก่มีสุข
คาราเมล คาราเมลนี่คาราเมลค่ะ
อยากทราบว่าที่เป็นข่าวกับพี่โดมจริงไหมคะ
อ๋อ
คาราเมลคาราเมล
และจริงๆแล้วเป็นจริงๆนะคะจะปิดข่าวค่ะ
ไป คุณไปดูหนังด้วยกันจริงไหมคะ
จริงค่ะ อุตส่าห์แอบไปแล้วนะคะยังมีนักข่าวแอบไปดูอีกอ่ะ
จบเธอ
เนี่ยรับมุกกันดีจริงๆอะ
แล้วที่กินข้าวเหนียวกับหม่ำจริงไหมคะ
ก็จริงนะก็จะว่าอยู่งั้นแน่บอกว่าหน้าเหมือนกัน
อุ้ยน่ารักอะ เดี๋ยวสัมภาษณ์เกี่ยวกับข้อสำคัญก่อนนะคะ
สัมภาษณ์อะไรล่ะคะ
คุณคิดว่าการวิจัยการศึกษาไทยเป็นยังไงคะ อาจารย์ ตอบได้ค่ะ
ก็ให้เด็ก
เอานะคะ อย่าเออมากนะคะ
ให้เด็กม
จะหมดเวลานะคะ
ี แต่งตัวสวยงามมาเที่ยวสวยๆนะคะ
ค่ะสัมภาษณ์น้องหวายดีกว่าค่ะนานไป น้องหวายร้องเพลงคามิกาเซ่ชุดใหม่เป็นไงคะ
ให้เด็กแต่งตัวสวยงาม อ๋อดีค่ะ
โอ้ดีค่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้
แมนมากเลยอะค่ะ
นด้วยเซ่
อันนี้เบื้องหลังนะคะ
เต้นด้วยเซ่
ชอบถ่ายกันเอง วันนี้เราจะไปแล้วนะคะ
เต้นด้วย
เดี๋ยวบ๊ายบายกล้องด้ว
น่ารักอ่ะ
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบา
เอา
ย
กูเซ็งเลย
บ๊ายบาย
อันนี้แพนเค้กนะคะ นี่ใครคะ
อ๋อเป็นใครดีว่าตอนนี้กำลังนะ
อุ้ยนึกนานค่ะแบตจะหมด
นึก นานว่าเป็น Faiiz ja มา
ขวัญนะคะขวัญอ่ะพลอยเชิญมาค่ะ
เดี๋ยวถ่ายตากล้องมั้งนะคะ
ใครคะ
ค่ะ อันนี้ตากล้องนะคะ
กล้องค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะกลับสักทีเขาอบรมอยู่นะคะ
ค่ะ
มาทำไม
อันนี้เพื่อนอบรมหาอยู่ค่ะ
ฮะ ค่ะ เข้าไปแล้วจะทำหน้ายังไง เข้าไปบ่ายเขาอบรมกัน2 โมง
ไป เข้าไปทำนี้ค่ะ
เออค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะตากล้องบ๊ายบายเองบ๊ายบายนะคะ
เจ๊บ๊ายบายหลายรอบแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
พีคยังไม่ถ่ายตรงนี้เลยเดียวอะ
บ๊ายบาย
แมนเนี่ยแมน